คอมเมนต์เดือด FC หมอลำสาวแพรวพราว สวนกลับเพจเลดี้พรทิพย์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับ กับคุยกับแม็ก Studio นะครับ สวัสดี FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC โตเกียวมิวสิกแล้วก็ FC หมอลำทั่วโลกครับ จากการได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับ เพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้พ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้รับชมรับฟังและการร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ ล่าสุดนะครับก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปอ่านและกับได้เข้าไปดูเพจพี่ เลดี้พรทิพย์นะครับ ที่เพิ่นได้มีการลงรูปของศิลปินสาว และกับพระเอกลิเกชื่อดังนะครับ ในการที่กำลังทำการแสดงอยู่บนเวทีด้วยอิริยาบถกำลังเซ็ดเหงื่อเซ็ดหน้าเซ็ดตากันเนี่ยแหละครับ และเพิ่นก็ ลงแคปชั่น ตามที่ขึ้นให้พ่อพี่น้อง เห็นนี่ครับขอโฟกัสที่ความสุขของเราสองคนเท่านั้น มูลผัวเก่าเฮ็ดไว้ให้ อยู่บ่ต้องห่วงเบิดมื้อใดกับมื้อนั้นล่ะ นี่คือคำที่ทางเพจ พี่เลดี้พรทิพย์เพิ่นได้มีการลงเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นก็มี ผู้ใช้นะครับ user หนึ่งนะครับ เขามาตอบ คอมเมนต์ แบบเดือดๆและก็เปิดเผยตัวอย่างชัดเจน ว่าตัวเองนี่เป็น FC ของหมอลำสาวแพรวพราวนะครับ ดังที่ผมขึ้นให้พ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้รับชมรับฟังนี่แหละครับ เพิ่นเขียนไว้จังซี่ครับ เขาเซ็ดเหงื่อให้กันแล้วมันเป็นอีหยัง เขาเป็นผู้ชายที่มีน้ำใจ หูจักดูหูจักเอื้ออาทรไปหนักหัวพวกมึงหรือ เขาเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มีแต่คนฮักเขา ต่อให้ผัวทิ้งกี่คน เขาก็มีเสน่ห์สมบัติเขามีอยู่แล้ว ไม่ใช่สมบัติผัวเก่าหาไว้นะ รู้ไว้ซะด้วย พวกโง่ยังโง่หลาย ตาบอด แพรวพราวเขามีทาง มีไฮ่มีนาของพ่อของแม่เขา เยอะนะสิบอกให้ ให้ผัวบ่ดีเอาไปแมงจักร้อยไร่ ก็บอก บ่ดีก็ทิ้งไป ผู้ใดบ่ดีก็ทิ้งไป บ่เห็นหนักหัวไผ อันนี้พูดแทนแพรวพราวนะ ไม่ได้รู้จักแพรวพราวเป็นการส่วนตัว แต่อ่านปาก เสียงแล้วบันใส่ ตอบแทนแพรวพราวนะ จะบอกให้ โอ้ มันยาว อีกอย่างหนึ่ง เพิ่น บ่วักให้เลยครับ ผมก็วักยาก กะตะกูตะกะก็ขอโทษขออภัยนะครับพ่อพี่น้อง เราคอมเมนต์มาลักษณะแบบนี้ โอกาสหน้าถ้าคอมเมนต์เด้อ บ่ฮู้จักว่าเป็นพี่หรือเป็นแม่เป็นหยังล่ะครับ หลักภาษาไทยวรรคให้มันถืกครับอย่าเขียนยาวๆแบบนี้ ผมเอามาอ่านมาเล่าข่าวให้พ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำนี่อ่านผิดอ่านถูกขอโทษขออภัยนี่ล่ะครับ มันคือ FC ของทางหมอลำแพรวพราว เพิ่นบอกไว้ล่ะครับว่า บ่ฮู้จักหมอลำแพรวพราวเป็นการส่วนตัว แต่ทนบ่ได้นะครับ ที่เห็น คนอีกฝากฝั่งหนึ่งมานำเสนอแบบนี้ มานำเสนอในสิ่งที่ ศิลปินที่เพิ่นฮัก เพิ่นก็เลยออกมาตอบโต้แทน เอาง่ายๆว่าซะก็เลยมาตอบแทนนะครับ หลากหลายความคิดเห็นครับ ที่เขาไปตอบโต้ในคอมเมนต์นี้พ่อแม่พี่น้องไปหาอ่านเอาครับ นะครับได้เพจพี่เลดี้พรทิพย์นะครับ มันก็ถือเป็นการแสดงความคิดเห็นของ FC ศิลปินเขานะครับ ในเมื่อเขารักศิลปินเขา เขาก็มาคอมเมนต์ในเพจที่นะครับ ไปว่าให้ศิลปินที่คนที่เขาฮัก มันก็เป็นสิทธิ์ของเพื่อนแหละเนาะที่จะมาตอบแต่ว่า อย่าลืมนะครับ หมอลำแพรวพราวเพิ่นเคยบอกไว้ครับ ว่า ให้อยู่ในพื้นที่ของเฮา อย่าไปด่าอย่าไปตอบโต้อิหยังที่ก่อเกิดให้เป็นประเด็นสร้างประเด็นสร้างเงื่อนไข อันนี้หมอลำแพรวพราวเพิ่นเคยไลฟ์สดเพิ่นเคยบอกไว้ แต่ว่าพี่คนนี้อาจสิทนบ่ได้ กล้ามาบุกถึงเพจพี่เลดี้พรทิพย์นะครับแล้วก็คอมเมนต์แบบนี้ เอาพ่อแม่พี่น้องก็ใส่ดุลพินิจวิจารณญาณของแต่ละคนนะครับ ในการรับชมรับฟังแล้วก็แสดงความคิดเห็นนะครับ ผมก็นำเสนอในมุมมองนะครับ ความรู้สึกของ FC นะครับและสิ่งที่พี่เลดี้พรทิพย์เพิ่นได้เสนอไปในคอนเทนต์ของเพิ่นในสไตล์ของเพิ่น และก็อิริยาบถที่เพิ่นถนัดที่เพิ่นชอบนะครับ เพิ่นก็ถือว่าเป็นคนที่ฮักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ฮักบอสบิ๊กอีกคนหนึ่งคือกัน เพิ่นก็ฮักในสไตล์ของเพิ่นมาอันนี้เฮาก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันทั้งฝากฟังหมอลำ FC แพรวพราวเพิ่นก็มาตอบคำถามแบบนี้แหละครับ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องพินิจพิจารณาเอาครับ ผมก็เลยนำเสนอข้อมูลข่าวสารให้พ่อแม่พี่น้องพี่หมอแคนแฟนหมอลำได้รับชมรับฟังแบบนี้แหละครับ คือเก่าคือเดิมครับ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย แนะนำกันเข้ามาติเตือนกันเข้ามาครับ ที่สำคัญครับ ชื่นชอบคอนเทนต์ผม มักสไตล์คอนเทนต์ผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับสำหรับคนที่ยังบ่ได้กดติดตามเนาะกดติดตามแล้วพ่อพี่น้องกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนไว้ครับ เพื่อที่ท่านจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ในแต่ละมื้อเวลาผมลงคลิปไปมันก็สิแจ้งเตือนไปหาเครื่องพ่อแม่พี่น้องนั่นแหละครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ